ไหนไหนว่ายเป็นหรือยัง ไหนเราดำน้ำก่อนดำน้ำก่อน ไหนไปในน้ำตกทีไปใต้น้ำตกทีครับ ใต้น้ำตกทีครับ เอ้ยทำไมดูดนั่นนะพ่อหน้าเชือกน่ะ ไม่เอาสิลูก เอาเป็นดาว เอาเป็นดาวด้วย นี่นี่นี่แม่ถ่ายรูปให้เด็กครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน นั่นไออยู่เลย อ่าขึ้นมาเลยอ่านั่งขอบก่อน หนาวไหมอ่ะ โอ้หนาวอยู่ เอารอบนึงแล้วก็พอแล้วล่ะ อ่า อ่ะไอขึ้นมา พอยัง พอยังหนาวอยู่นะเช้าเช้า อืม เดี๋ยวแม่ไปเอาผ้าเช็ดตัวข้างบนมานะ น้องทีม แม่ไปเอาผ้าเช็ดตัวข้างบนมารอนะครับ
เอาผ้าเช็ดตัวมาเลย
โอเคเดี๋ยวแม่ไปเอาผ้าเช็ดตัวมารอก่อนครับ